เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เปิด 6 เด็กไทยเตรียมเดบิวต์เป็นไอดอลเกาหลีในปี 2023 เข้าสู่ generation ที่ 5 กันแล้วนะคะสำหรับวงการ KPOP ที่ตอนนี้มีศิลปินไอดอลหน้าใหม่ได้เดบิวต์ขึ้นอย่างมากมาย รวมไปถึงเด็กไทยมากความสามารถที่ไปสานฝันและกำลังจะได้เดบิวต์ในปี 2023 นี้ แต่จะมีใครและเก่งกันขนาดไหนนั้นมารับชมกันเลยค่ะ 1. ฮันเตอร์ประพังกร เด็กไทยวัย 17 ปีที่เพิ่งเดบิวต์ไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา ในชื่อวง Cycles ภายใต้ค่าย KQ Entertainment นั่นเอง โดยน้องฮันเตอร์นั้นเป็นสมาชิกต่างชาติเพียงคนเดียวของวง แถมยังเป็นเมนเต้นของวงอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจ และเป็นที่จับตามองอย่างมากเพราะลายเต้นของน้องนั้นดูทั้งแข็งแรงและมีเสน่ห์ในเวลาเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้าที่จะได้เดบิวต์น้องฮันเตอร์ได้ถูกเปิดตัวเป็นหนึ่งในเด็กฝึกของทีม KQ f e l a 2 และมีโปรโมทเด็กๆในช่องทางต่างๆ รวมถึงได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆอย่างคอนเสิร์ต KCON ที่ประเทศญี่ปุ่น และก็ยังได้ไปออกรายการ Survival the Player อีกด้วยทำให้แฟนคลับ K-POP นั้นได้เห็นหน้าค่าตา ความสามารถและเสน่ห์ของน้องฮันเตอร์ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เดบิวต์เลยทีเดียว 2. ทอนธนาธรหรือที่ทุกคนรู้จักน้องในชื่ออ๋องนั่นเอง ซึ่งน้องเป็นเด็กไทยวัย 18 ปี ที่เพิ่งเดบิวต์ไปแบบสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยใช้ชื่อว่าธนาธรเป็น stage name สมาชิกของวง The Win ภายใต้ค่ายวิดัสในเครือของ Around Us Entertainment และเป็นสมาชิกต่างชาติเพียงคนเดียวของวงเช่นเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้น้องทอนได้เปิดตัวเป็นหนึ่งในเด็กฝึกค่ายเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 ซึ่งจากนั้นไม่นานค่ายก็ส่งสัญญาณว่าจะเตรียมเดบิวต์บอยแบนด์เกาหลีวงใหม่และมีน้องเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง The Win ในตำแหน่งนักร้องนำและเต้นนั่นเอง 3. ชิกิต้าลีราชา หรือน้องแคนนี่สาวน้อยวัย 13 ปี ที่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า น้องจะเป็นเด็กไทยที่ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง Baby Monster และเป็น member ที่อายุน้อยที่สุดอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้น้องได้เข้าร่วมเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย YG Entertainment ตั้งแต่ช่วงกลางปี 2021 และถูกเปิดตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกที่จะได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่าย หลังจากฝึกได้เพียง 1 ปี 6 เดือนเท่านั้น แต่ด้วยทักษะทางด้านการเต้นที่โดดเด่น และพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงที่มีเสน่ห์ทำให้น้องนั้นเข้าตาประธานอย่างจัง แถมกระแสของน้องชิกิตาก็ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะปล่อยคลิปไหนออกมา ยอดวิวก็พุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว เป็นอีกหนึ่งเด็กไทยที่น่าติดตามอย่างมากจริงๆค่ะ 4. ภาริตา บุญภักดีทวียศ หรือน้องแพร สาวไทยวัย 17 ปี หนึ่งในสมาชิกวง Baby Monster อีกหนึ่งคน โดยน้องถูกเปิดตัวโดยชื่อภาริตา ในคลิป cover เพลง What Other People Say ซึ่งความสามารถของน้องก็ไม่ใช่เล่นๆ เพราะเรื่องการร้องเพลงนั้นก็ไม่เป็นสองรองใคร และการเต้นก็พริ้วไหวอย่างมาก ทำให้น้องถูกจับตามอง และได้รับความสนใจไม่แพ้น้องชิกิต้าเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปน้องภาริตา ได้เข้ามาเป็นสมาชิกฝึกหัดของค่าย YG Entertainment ในช่วงปี 2019 ซึ่งก็ฝึกนานถึง 2 ปี แต่ปีนี้กำลังจะได้เดบิวต์ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ Baby Monster แล้วนั่นเอง 5. นัตตี้อนัชยา สาวไทยวัย 20 ปี ที่มุ่งมั่นและพยายามมาตลอดจริงๆ ค่ะสำหรับน้องนัตตี้ที่ก่อนหน้านี้น้องเคยเป็นเด็กฝึกของค่าย JYP Entertainment และเป็นที่รู้จักจากการเข้าแข่งขันรายการ 16 เพื่อเฟ้นหาสมาชิกของวง Twice ทว่าน้องกลับไม่ติด1ใน 9 คน และออกจากค่ายไป และเข้าร่วมการแข่งรายการ Survival Idol School อีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ถูกเลือก จนกระทั่งในที่สุดน้องก็ได้มีโอกาสเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวของค่าย Swing Entertainment เมื่อปี 2020 ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวนั้นน้องก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หลังจาก comeback ได้เพียงแค่ครั้งสองครั้ง น้องก็ตัดสินใจออกจากค่าย และฝึกฝนต่อมาเรื่อยๆ จนล่าสุดได้มีประกาศออกมาว่าน้องกำลังจะได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Kiss of Life ภายใต้ต้นสังกัด S2 Entertainment ในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งหลายคนก็คาดหวังว่าจะได้เห็นน้องนัตตี้ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้เร็วๆแล้วล่ะค่ะ 6. อันปันอัญญปัน เด็กไทยวัย 13 ปีจากจังหวัดสุรินทร์สาวน้อยมากความสามารถที่ชอบเต้นและร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบ และเป็นที่รู้จักจากการ cover เพลงลาลิสาของลิซ่าแบล็คพิงค์จนกลายเป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่ง และล่าสุดน้องได้ถูกเปิดตัวเป็นเด็ก train ในโชโคของค่ายโชโคเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งโปรเจกต์โชโคตอนนี้มีทั้งหมด 2 unit ด้วยกัน คือโชโค1และโชโค2ซึ่งน้องอันปันก็อยู่ในโชโค2และทำหน้าที่เป็น leader อีกด้วย ส่วนใครที่อยากชมผลงานของน้อง ตอนนี้น้องและสมาชิกจะมีรายการเรียลิตี้ชื่อ Choco in Hollywood เกี่ยวกับการฝึกของเด็ก train ในค่าย ซึ่งเราก็จะได้เห็นทักษะและศักยภาพของน้องอย่างเต็มเปี่ยมในรายการนี้อย่างแน่นอนค่ะ